ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งบ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งน่ารักน่ารักทั้ง สิบสอง ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์โฮโรแก๊งที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
ครับ
เข้าเรื่องเลยค่ะ
ครับ
ไหมคะ
ที่เห็นเมื่อสักครู่ล่าสุดเมื่อสามวิที่ผ่านมาใช่ไหมฮะก็ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะเออมันมันก็นึกไม่ออกเหมือนกันแต่ว่าเอาเป็นว่าไม่ใช่เราแต่แล้วแต่คนคิดครับเอาที่เอาที่สบายใจ
แต่ในเนื้อหา
คำใบ้ที่เขา
นะครับ
มันค่อนข้าง
โพสต์มา
ในในเนื้อหาไม่ต้องบอกว่าคล้ายเราครับในเนื้อหาคือเราในเนื้อหาคือเราเราก็พูดตรงๆนะครับแต่ก็บอกว่าไม่ใช่
เขาบอกว่ามีถึงกับร้อง
ไม่ใช่ อ่ามีถึงร้องครวญเลยก็ถือว่าเป็นความภูมิใจในระดับหนึ่งแล้วกันนะ แต่ไม่ใช่ครับไม่ไม่ใช่เราแน่ๆ
หลาย
กลัว
นะครับ
คนก็กังวลไปถึง
แบบอักษรย่อมันจะกระทบต่อตัว
อักษรย่อจริงๆแล้วคือสำหรับผมนะผมไม่ค่อยมายเรื่องพวกนี้เท่าไหร่เอาจริงๆแล้วคือถ้าผมรู้ว่าผมทำอะไรอยู่หรือถ้าผมรู้ว่าผมไปทำอะไรไม่ดีมามันก็จะอีกเรื่องหนึ่งนะครับเหมือนเหมือนสักเมื่อไม่กี่เดือนก่อนที่มันมีเคยมีข่าวว่าเป็นภาพผมภาพผม
เออที่ออกกำลัง
แก้ผ้าในฟิตเนสอะไรเงี้ยผมเห็นผมก็เอ้ยเหมือนเอ้ยเหมือนมากเหมือนมากแต่ผมไม่เข้าฟิตเนสครับอันนี้ก็เช่นกันผมไม่ไปเที่ยวประเภทนี้ครับ
ในยิมฟิตเนส แต่ในคอมเมนต์มันค่อนข้างที่จะระบุเป็นตัวเราหมดเลยพี่
เลย ครับ ใช่ใช่อันนี้ก็เอาตัวคนที่คอมเมนต์มาแล้วกันเนาะแล้วก็เจอผมก็ได้มาเจอผมก็ได้ผมอยากรู้เหมือนกันว่าใคร
หลายคนก็บอกว่า เป็นห่วงพี่พลอยค่ะว่าที่ภรรยา
ครับ ผมว่าคนที่แกร่งกว่าผมก็พลอยนี่แหละจริงๆอันนี้อันนี้ไม่ต้องห่วงครับสบายใจได้เลยนะครับ
อยาก
มีโอกาสได้เห็นพวกนี้ยังคะ
นี่ผมเพิ่งเคยเห็นนะเดี๋ยวผมต้องถามพลอยว่าพลอยเห็นยังเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้ผมด้วยนะ
แต่จะมีไปบอกใช่ไหม
เดี๋ยวผมไปบอกต้องไม่บอกละฮะไม่ใช่เดี๋ยวลั่นขึ้นมาแล้วแบบเดี๋ยวแบบวีดมาก่อนแบบการอะไรเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
แต่จะทำความเข้าใจกับคนที่เข้าใจว่าในนั้นมันเป็นเราไหมอะไรอย่างเงี้ยเพื่อแบบ
ผมว่าพวกนี้มันเป็นเรื่องของนานาจิตตังครับเอาจริงๆแล้วนะครับผมพูดได้แค่ว่าไม่ใช่ผมแต่สุดท้ายคนที่จะคิดว่าเป็นผมเขาก็จะคิดว่าเป็นผมอยู่ดีนะครับแต่ก็เอาเอาเป็นว่าตอนนี้เจ็ดวันส่วนใหญ่ผมก็มีถ่ายรายการอยู่กับน้องหมากับอยู่กับพลอยมีแค่นี้แหละครับตอนนี้
ไปไปได้ไหมที่แบบเพจเขาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบว่าสร้างกระแส
สร้างกระแสเพื่อเอาชื่อเรามาแหละ
เอา ผมมันไม่เคยไม่เคยไปเลยนะอะไรอะไรแบบเนี้ยเออไม่รู้ต้องพูดอะไรเออคือไม่เคยไปอะไรแบบนี้แล้วกันแต่ส่วนเพจอันนี้ผมไม่ทราบเมื่อกี้ยังไม่ทันดูว่าเพจอะไรนะครับก็แล้วแต่วิจารณญาณละกันนะครับสำหรับถ้าต้องการจะมีชื่อเสียงในด้านที่แบบว่ามีคน follow หรือว่าคนกดไลค์เยอะๆถ้าคิดว่าสบายใจแล้วแต่ครับไม่มีปัญหา
แต่ปล่อยผ่านใช่ไหมคะไม่
ครับ สำสำหรับผมนะสำหรับผมผมจริงๆว่าผมผมไม่ติดใจเอาความเอา
ไป
จริงเหรอจะเข้าไปตรงไปตอบไปเซลลงเซลเล่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้พี่
จริงๆนะครับ คงคงคงไม่นะคงไม่เพราะว่าผมรู้สึกว่าสื่อที่เขาหมายถึงว่าสารที่เขาจะสื่อมาหาเราอ่ะไม่ใช่สารที่ดีเพราะฉะนั้นผมว่าไม่มีความจำเป็นจะต้องไปเล่นด้วยด้วยความสนุกสนานกับเขาอ่ะอ่ะไม่อย่างอย่างเป็นพวกพี่ๆอย่างเงี้ยเราจะรู้กันอยู่ว่าถ้าเราเล่นสนุกคือสนุกคือสนุกอ่ะถ้ามามาทำข่าวได้งานคือได้งานแต่ผมรู้สึกว่าอย่างนี้อ่ะถ้าพูดเป็นภาษาแบบสุภาพคือผมว่าไม่น่ารักผมว่าไม่น่ารัก
เหมือนว่าเป็นเพราะว่าความดังจากที่เราเป็นพิธีกรมือทองในช่วงนี้เขาก็เลยนึกถึงเราก็เลยเอามาเขียนอักษรย่อ
ครับ หมายถึงอยู่อยู่ดีก็ลอยขึ้นมาว่าเป็นอย่างนี้เหรอ
เออแบบต้องการ discredit อะไรอย่างงี้ไหม
อ๋อ อ๋อเหรอเหรอเหรอก็ ถ้าถ้ามันมันเกิดเนื่องจากว่ารายการได้รับกระแสตอบรับที่ดี อันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วกันครับ แต่คำขอบคุณที่คุณส่งมายังผมแบบนี้ ผมก็รู้สึกว่าไม่น่ารักอยู่ดี
เออแสดงว่าก็ค่อนข้างซีเรียสกับการแบบยึดเครดิตอะไรแบบนี้เนาะ
ครับ ผมนะเอาจริงๆแล้วผมผมไม่ซีเรียสนะ แต่ผมรู้สึกว่าสุดท้ายการให้ร้ายใคร หรือว่าการทำให้ใครเกิดความเสียหายในเชิงอะไรก็แล้ว แต่ไม่ใช่เรื่องดี และไม่ควรจะมีใครทำกับใครทั้งสิ้นนะครับ อืม
จริงๆพี่กันเจอข่าวประเภทนี้หลายรอบมีความชินหรือว่าแบบอะไร
ครับ ใช่ คือถามว่าชินไหมก็ก็ชินแล้วล่ะครับ คือผมก็อยู่วงการมาสักพักหนึ่งนะครับ ก็เกือบจะแก่แล้วแหละ แต่แต่เพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เรื่องเรื่องราวแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ง่ายมาก เพราะว่าด้วยปัจจุบันแล้ว Thailand สี่จุดศูนย์ มันดิจิตอลมันโซเชียลเหลือเกิน แล้วมันเร็วมาก แล้วผมก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วมันมันก็จะต้องมีคนที่บางทีเห็นแล้วปั๊บแล้วเชื่อไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าผมป้องกันหรือแก้ไขอะไรได้ไหมผมบอกเลยผมทำไม่ได้ ผมบอกได้แค่ว่าอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ผมครับ สุดท้ายมันคือวิจารณญาณของพวกคุณแล้วแหละว่าเชื่อไม่เชื่ออีกเรื่องหนึ่งครับผม
เต็มตัวเต็มใจไหมครับว่าวันนี้จะมาโดนเรื่องอักษรย่อแบบนี้ไม่รู้
ไม่ใช่ เนี่ยเพิ่งรู้เพิ่งรู้จากเนิร์ดเมื่อสามวิเมื่อกี้บอกอ๋อเหรอเหรอเหรอเออเออดีสนุกดีสนุกดีเออ
confirm เลยเนาะไม่ใช่พี่กัน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ข่าวนี้ก็ขำๆไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก
ผมมันไม่ซีเรียสนะเดี๋ยวแต่เดี๋ยวผมต้องแจ้งคุณพลอยก่อนครับว่าคุณพลอยอย่าตกใจครับผมฮะเออครับผม
เออ